ครับผมวันนี้จะพาไปด่าน้องครับโดยไอ้เจ้าครับ MBA หนึ่งใบครับชุดนี้ครบทุกอย่างไม่ลอยครับเกาะไปอย่างนี้เลยนะครับผมครับมีครบทุกอย่าง Echo ก็ยังมีครับทดสอบเช็คนี่ครับมีครบครับผมครับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับไมค์ลอยสองตัวมีทั้งระบบ record ครับมีแบตเตอรี่ในตัวเสียบ ยู เอส บี เปิดได้อีกและพิเศษครับสามารถอัดได้อีกครับผมครับเหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านไปตั้งครับแล้วก็เปิดขายได้เลยสำหรับชุดนี้ครับอัดเสียงไว้ก็สามารถส่งเปิดเสียงที่เราอัดไว้เลยครับผมครับไปเราจะไปชมแต่ละแผนกกันว่าเป็นยังไงมายังไงครับผมโดยเจ้า MBA ตัวนี้ครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านไปทีนี้เราก็จะพาไปชมครับข้างหลังครับแผนกข้างหลังก็เป็นแผนกความวุ่นวายครับผมเป็นแผนกเครื่องครับผมโอ้โหครับวันนี้เรามาเต็มครับผมวันนี้ครับผมเฮ้ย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 นี่ครับเป็นไหมความแรงครับเปิดเพลงอะไรครับก็สามารถเปิดเขาได้ยินได้ครับ ไปต่อมาครับแผนกประกอบครับผมอันนี้เป็นแผนกประกอบครับแผนกประกอบเป็นแผนกที่ตื่นสายที่สุดครับแผนกประกอบครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตื่นสายครับผม เมา นี่ครับเป็นหนึ่งแผนกฝั่งนี้ครับเป็นแผนกตู้ครับผมแผนกตู้เราก็จะวุ่นวายน่าดูครับโอ้โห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 แผนกตู้ครับเหนื่อยครับทำงานตรงนี้ครับเหนื่อยไหมครับผม
นะครับ
ธรรมดาครับแผนกตู้ว่าธรรมดาครับตอนนี้ก็เป็นแผนกตู้นะครับผมนี่ครับวันนี้เจ้าเอบีก็ทำงานได้ดีมากครับผมจะเสียงดังขนาดไหนครับเขาก็สามารถกดได้หมดครับสำหรับเจ้าเอบีของเรามาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ ซี เอ็น ซี ครับประกอบตู้ตัวเล็กครับพวกตู้กลาง เอ วี อะไรครับช่วงนี้ครับตู้ตัวนี้ไม่มีเลยครับประกอบไม่ทันครับสำหรับ เอ บี สิบสอง ของเราครับของ เอกซาวด์ ครับผมก็ ซี เอ็น ซี ก็รับผิดชอบทุกอย่างครับเป็นตู้ เอ บี ตู้ ดับเบิลยู ครับตู้ หกจุดห้า นิ้วทำหมดขนาดสองเครื่องยังทำไม่ทันครับตอนนี้ครับสำหรับงานตู้ของเราครับผมครับไปเดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นโกดังสามครับผมฮัลโหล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 ทำอะไรครับผม
ตัดตะแกรงครับ
ตัดตะแกรงตัดทำไมครับผม
ตัดใส่หน้าตู้เบส
หน้าตู้เบสอ๋อแล้วผมจะไปยังไงมางี้ครับผมต่อมาครับก็เป็นโกดังสามครับโกดังสามอันนี้โกดังสองครับนี่โกดังสามก็เลยขึ้นอีกหนึ่งโกดังครับนี่ครับฝั่งนู้นครับวันนี้ก็ได้ทั้งขายของด้วยครับ สี่พันเก้าร้อย ครับพร้อมส่งฟรีถึงในบ้านเจ้าเอเบนี่ครับสามารถพายไปด่าน้องได้อย่างนี้เลยครับเสียงดังขนาดไหนเขาก็เอาอยู่ครับผมไปฝั่งนี้ก็จะเป็นทั้งแผนกสีแผนกโป๊แผนกทำสีรถครบในที่นี่ที่เดียวจบครับสำหรับโกดังสามของเราครับตอนนี้โกดังสามกำลังต่อขยายความใหญ่ไปอีกครับผมเพื่อรองรับครับลูกค้าที่กำลังรถแห่เข้ามาครับผมครับนี่โกดังสามก็จะเป็นโกดังที่ลูกน้องอู้เยอะที่สุดเพราะว่าโกดังนี้ผมไม่ค่อยได้มาครับนานๆจะเข้ามาดีครับเพราะว่าไกลมากครับไกลจากโรงงานฝั่งนู้นมากครับคันนี้ก็เป็นรถแห่ขนาดเล็กครับเป็นเครื่องเสียงเก่านะครับนี่ครับมาดิโม่ใหม่ครับมาทำเป็นรถแห่ครับเพื่อการใช้งานสะดวกมากขึ้นสำหรับชุดนี้ครับนี่แล้วก็ทำใส่คาตู้เฮ้ยรีวิวอย่างกันเนี่ยวันนี้ก็ไปไกลเถอะ
มีลำโพงกัน
<laughs> เป็นการรีวิวลำโพงนะครับเป็นการรีวิวลำโพงแต่เราก็พาไปดูหลายโกดังของเราครับนี่เป็นเสียงกลางตัวเก่าครับนี่เสียงกลางตัวเก่าทำประมาณ สามสี่ ปีแล้วสำหรับเสียงกลางตัวนี้ครับลูกค้าขี้เกียจยกไปไหนมาไหนขี้เกียจยกซื้อรถมาให้เราทำโครงสร้างใส่เลยครับผมครับทีนี้ไปไหนมาไหนก็สบายเลยทีนี้สำหรับชุดนี้ครับ MBA ครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเห็นไหมครับคุณภาพการฟังเสียงครับนี่พายงี้ด่างน้องในรอบโกดังเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมครับก็ผ่านไปครับการรีวิวสินค้าอีกหนึ่งชุดที่เอกซาวขายครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับขอบคุณครับผม